เปิดตัว realme GT Neo Flash Edition เร็วๆนี้ ใช้ชิป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ให้แบตเพิ่มขึ้น พร้อมอัปเกรดชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ เตรียมเปิดตัว realme GT Neo Flash Edition เร็วๆนี้ ใช้ชิป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ให้แบตเพิ่มขึ้น พร้อมอัปเกรดชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทาง Realme ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น realme GT Neo ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าอาจจะมีการเปิดตัวรุ่นแยกออกมาเพิ่มเติม อย่างรุ่น realme GT Neo Flash Edition เร็วๆนี้ครับ โดย tipster ชื่อดังของประเทศจีน ได้เผยว่าทาง Realme เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากซีรีส์ จี ที เร็วๆนี้ครับ โดยใช้ชื่อว่า realme GT Neo Flash Edition ที่มีจุดเด่นด้านเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ที่อัปเกรดขึ้นจากรุ่นเดิมที่ ห้าสิบ วัตต์ครับ พร้อมให้แบตเตอรี่ความจุมากกว่าเดิม แต่ยังไม่มีข้อมูลเรื่องมิลลิแอมป์นะครับ สเปคด้านอื่นๆของ realme GT Neo Flash Edition คาดว่าจะยังเหมือนเดิมครับ คือใช้ชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันสองร้อย มีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังตัวหลัก ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันจากทาง Realme นะครับ จึงเป็นไปได้ว่าข้อมูลที่เผยมานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ